เป็นเนื้อนาบุญที่ดีแล้วนะครับเนื้อนาบุญที่ดีแล้วท่านจะทำอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการท่านที่เงินมีเงินก็มากองเงินทองเงินทองตามประสงค์นะครับชื่นอกชื่นใจช่วยกันวัดของเรานะครับวัดดีมีหลักฐานว่าบ้านช่วยเราต้องช่วยกันเออสาธุเข้ามาในลานวันบุญลานกุศลแล้วมาเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองจะถวายสังฆทานก็ได้เป็นเจ้าของกระเบื้องหรือที่ดินก็แล้วแต่เราศรัทธาทั้งนั้นนะครับศรัทธาใจเป็นที่ตั้งกำลังที่หวังความสุขของเราท่านผู้เจริญทั้งหลายทุกท่านอย่ามัวลังเลนะครับเวลาวารีมันไม่มีคอยใครนะครับใกล้สองทุ่มแล้วนะครับสองทุ่มแล้วเหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็จะปิด จะปิดประตูบุญนะครับอีกเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้วในช่วงนี้ท่านยังมีโอกาสที่โอกาสเดินกวาดทองท่านแล้วที่มาร่วมในงานบุญงานกุศลวัดชลธีบุญญาวาสวันนี้ทุกท่านก็เชิญนะครับอาขอเชิญเจริญศรัทธากันนะครับศรัทธานี้เป็นที่ความหวังของความสุขของเรามาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีใส่ตัวของเราไว้นะครับสิ่งที่ไม่ดีเราอย่าคิดทำนะครับเออเชิญคุณพี่คุณน้องทั้งหลายทุกท่านอาจจะน้องๆก็ดีคุณพี่พี่ก็ดีนะครับคุณแม่คุณพ่อคุณป้าทั้งหลายอาเชิญครับเนาะนะเวลานา วาดีไม่มีจะคอยใครนะครับมีปีนี้งานประจำปีวัดชลธีบุญญาวาสก็จะจากไปแล้วนะครับทั้งหลายทุกท่านเราต้องมาถึงแล้วถ้าท่านพลาดโอกาสอันนี้แล้วท่านก็จะต้องรอคอยไปอีกหนึ่งปีเต็มนะครับที่จะมาเจองานประจำปีวัดชลธีบุญญาวาสนี้เชิญครับผมว่าขอเชิญนำเชิญเชิญเจริญศรัทธานักทางต่อต่อทางบุญแต่ท่านพี่น้องทั้งหลายทุกท่านคุณแม่คุณพี่คุณน้องทั้งหลายทุกท่านก็อย่าลืมนะครับนะครับพระป่าลอยฟ้าเป็นมหามหากุศลนะครับต่อบุญต่อแบงค์ต่อแรงศรัทธาต่อต่อบุญต่อวาสนาเราสูงส่งยิ่งขึ้นไปนะครับท่านจะมีความสุขความเจริญบุญวาสนาก็ดีนะครับเออชื่นใจนะครับงานอะไรอะไรก็ไม่ชื่นใจเพราะงานบุญงานกุศลนะคุณแม่
สาธุ
คุณพี่คุณน้องทั้งหลายทุกท่านโอ้ถือพัดลมออกกันไปแล้วแหมน่าชื่นใจนะ
อาสาธุ ขอบูชาพระพุทธเจ้า
นะครับทุกสิ่งทุกสิ่ง
จะได้มีดวงตาที่สดใส
บัตรแต่ละใบต้องมีของรางวัลให้เราทั้งนั้นนะครับจะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่
ดวงใจที่สดสวย มีทั้งมังสะจักขุตาเนื้อ
แล้วแต่
สดสวย
ดวงของเราครับดวงของเราถ้าดวงเราดีก็ได้รางวัลใหญ่ๆถ้าดวงเราไม่ค่อยดีก็ได้รางวัล
นะแล้วก็เข้าถึงธรรมจักษุ ได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ อาจจะได้เป็นเจ้าภาพที่ดินเป็นเจ้าภาพแผ่นกระเบื้อง
เล็กหน่อยแต่ก็ได้บัตรทุกใบนะครับต้องมีของรางวัลทุกชิ้นนะครับทุกชิ้นนะครับท่านทั้งหลายทุกท่าน
เพื่อ ถวายเป็นพุทธบูชาไว้ในพระศาสนาธรรมบูชาสังฆบูชา
มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ทุกท่านนะครับขอท่านโชคดีโชคดี
เกิดชาติหน้าฉันใดจะได้มีถิ่นทำเลทอง
ทุกท่าน
มีที่ดินเป็นของตนเองเป็นราชินีที่ดิน
อะไรรถทั้งวันแล้วจะเดินทางกลับก็เดินทางกลับด้วยความสุขสวัสดีนะครับ
มีที่ทำกิน แล้วก็มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็เรียกหนึ่งในปัจจัยสี่
ทานทั้งหลาย เงินทองทั้งหลายโชคดีนะครับตราบใดที่ท่านไม่ลืมรางวัลตราบใดที่ท่าน
มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ที่อยู่ที่ทำกินมีถิ่นทำเลทอง
ไม่ลืมตาดีนะครับตราบใดที่เราลืมไม่ลืมลูกมือนะครับเนาะ
มีที่อยู่ที่อาศัย มีคฤหาสน์มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัย
นะครับกรรมการวัด ก็เชิญเชิญได้ครับขอ
บ้านเรือนที่ฝนรั่วรถไม่ได้ฉันใด
ครับครับ
จะไปช็อปไปชิมไปชมนะถ้ามาสร้างบารมีเสริมบารมี
ครับช่วงนี้นะครับก็เชิญทั้งหลายทุกท่านครับที่ตั้งจิตตั้งใจจะถวายสังฆทานก็เชิญครับสังฆทานนี้
สร้างบุญไว้จะเป็นเสบียงติดตามตัวเราไปเขาเรียกบุญจวนปล้นไม่ได้
ทานบุญทานกุศลอันนี้อุทิศไปให้
น้ำท่วมไม่ได้ไฟไหม้ไม่ได้ อะไรอะไรทำอันตรายบุญไม่ได้
คุณพ่อคุณแม่เราที่ล่วงลับไปแล้วทุกคนครับปีละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับบุพการีของเรา
ได้สร้างไว้เราจะเป็นเจ้าของแห่งทรัพย์มรดก นะเป็นทรัพย์สมบัติเป็นเสบียงติดตามเราไป
พระพุทธวงศ์ทั้งหลายทุกท่านนะครับเจ้าสถานทั้งหลายทุกท่าน
นับภพนับชาตินับประมาณไม่ได้เชิญสา
ก็อย่ามาลังเลนะครับก็เชิญท่านทั้งหลายทุกท่านนะครับขอเชิญของท่านที่มีใจบุญใจกุศลจะทำอะไรก็ได้ตั้งใจกองก็ดังนะครับตีระฆังระฆังก็ดัง
ธุ เป็นเจ้าภาพสร้างกระเบื้องอุโบสถยอดสูงสุดเลยนะ ป้องกันร้อนหนาวฝนต่างๆเชิญได้ ไม่ทราบว่าเดินวัด นนทบุรีโอยมาไกลเลยนนทบุรีอาจารย์มามีเพื่อนอยู่แถว
เนาะ นะครับทำอะไรก็ดีนะครับทำเกษตรเลี้ยงเป็ดแล้วก็ไก่เลี้ยงไก่ผสมพันธุ์
สนามบินน้ำ อ๋อท่าอินเลยนะสาธุ
เนาะมันดีทุกอย่างนะครับจะทำไร่ปลูกมันก็ลงหัว
อยุธยาเลยสาธุอ๋อบ้านเพื่อนก็อยู่อยุธยาเหมือนกันอยู่เสนาอยู่บางบาน
เออปลูกปลูก ปลูกมันก็มีลูกปลูกแตงโม
บางปะอินอ๋ออยู่ที่นี่อ๋อสาธุ
เนาะก็ขายก็แดงขายได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าบุญกุศลนี้มันอยู่ที่คุณทั้งนั้น
นี่ แฟนคลับไลอันเลยนะ สาธุดีดี
นะครับทำให้เราทำ
สาธุสาธุ
อะไรก็ได้ดีมีประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทั้งหลายทุกท่านเนาะ
นี่ก็เรียกว่าตัวจริงตัวจริงเสียงจริงนะ อ่ามาไกลจากอยุธยา
เออนะครับบุญวาสนากันทั้งนั้นนะครับ
อ่าเมืองเก่าเลยนะ
บุญวาสนานี้
กรุงเก่าอยู่กรุงศรีอยุธยา
เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลใครทำไปได้นะครับเนาะมากน้อยร้อยช่างเราไม่ว่าสะสมบุญว่าสะสมบุญ
เป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ นี่พิเศษเลยเพื่อนก็อยู่เสนาอยู่บางบาน ก็ขอ แต่ที่นั่นมีสวนมีฟาร์มก็เรียกมีสวน
ที่หนึ่งไป
มี
อ่ะเชิญนะครับ
น้ำมีบรรยากาศที่ดี
ได้ดอกไม้ธูปเทียน
แถวสนามบินน้ำนะเคยไปพนัก
เราก็เปิดนะ
อาศัย
ไหนแล้ว
สาธุมีพัดลมหิ้วมาเลยวันนี้นะ
ไม้เทียนก็ขอ
อ่าเรียกว่า
ดอกไม้ธูปเทียน
มา
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ